มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ใส่อะไรเอ่ย
ข้าวครับ ข้าว นี่
เยอะแยะ
อี
นี่
ก้อน
อันนี้อะไรเอ่ย
อะไรขนมครับโจ๊กรส
เอ้ยอย่า
ครับรส
เพิ่งดิไม่ต้อง
รส
เลย
รส
ใส่ไปเลย
ขอตักโจ๊กให้หมดก่อนได้ไหม
แต่ก็คน
เพื่อนใส่เค็ม
เฮ้ยมันหอม
พอแล้ว
พอแล้วไม่เอาแล้ว
กุ้งรสกุ้ง
โอ้โหกินแบบ
หลังจากที่ฟาดกันไปได้สักประมาณครึ่งหม้อนะฮะ ก็เกิดอาการ
ไอสัตว์อย่าใส่นะ
อยากลองโอ้โหหอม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 มากครับตอนนี้หอมมาก ได้กลิ่นกุ้งครับได้กลิ่น
มันเป็นก้อนอะก้อน
อาจารย์เอาลงเอง
นี่ครับ
มันคือก
าแฟเหม็นนะเหม็นกาแฟ
หอมมากครับ
ไม่น่ากินแล้ว
ได้เลยอ่ะ
ก็อยากกินมาก
สีสีสีเริ่มสีเริ่มดูดีครับสีเริ่มดูดี
เสียของ
ชิมหน่อยชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ไม่เอาขอน้ำเลยแค่นี้ก็เค็มแล้ว
ได้
แล้วล้างด้วยนะ
ไม่เอาเกลือ
ไอ้เหี้ยนี่มันมันเหี้ยอะไรเนี่ย มันมีเศษข้าวด้วย
กินเข้าไป
มันคือ
ดีนะเนี่ย
ปรุงทิพย์ปรุงทิพย์
นี่นะอาปากอาปาก
ไอ้สัตว์มันแดกไม่ได้เยี่ยมันเค็ม
เร็วเร็ว
ใส่นิดเดียวไอ้สัตว์
เอาไว้แดก
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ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 ไม่ได้เป็นห่วงสุขภาพทุกคน
เดี๋ยวโอวัลตินโอวัลติน
กินด้วยหิว
ไม่ได้รู้สึกไงไม่ได้รู้สึกไง
กล้องอยู่นู่น
ยอดมากครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินด้วย
นี่คือสูตรเด็ดของเรานะครับ โอวัลติน three in one ใส่
มึง
เลย
กูถามหน่อยนี่ก้อนอะไร
มันคือก้อน
ก้อนที่อะไร
ก้อนก้อนก้อนโอวัลติน
เฮ้ย
โอนติน
ได้ได้ได้
แดก
มันอร่อย
ซองเดียวอ่ะ
กิน
ทำไมเยอะจังวะ
อยากกินไหมนั้น
ได้กลิ่นไหมครับ ได้กลิ่นธรรมชาติ ได้กลิ่นถึงมอลต์สกัด
เอ้ยไม่เอาแล้วอ่ะ
เข้มข้น
ได้ไหมอ่ะ
เออกิน
เออ
แป้งตากู
อีเหี้ยอะไรเนี่ย
โอยห้าบาท
น้องอูน้องอูโชว์ผลิตภัณฑ์หน่อย
เฮ้ยต้องกู
ร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตร
ดำกว่าหน้ามึง
ปริมาณครับกล่อง
เชฟมากครับเชฟเลย
ไอ้เหี้ยเขาสด
ตอนนี้ขอคนก่อนคนก่อน
เขาสดใส่แล้วใส่
ไปเก็บของแล้วไป
คนคนคนก่อน
เราก็ยังมีวัตถุดิบอีกมากมายครับ
เฮ้ยโอ๊คกลับมาที่ผม
ดีครับถึงเวลาถึงเวลา
คนก่อนคนก่อน
คนก่อน
ไอ้เหี้ยกาแฟด้วย
นี่มันจัดจังเมียน
มันคือเหี้ยอะไร
บะหมี่ดำบะหมี่ดำไง
เมียงห้อง
มันมันเริ่มหนืดแล้วป่าวะ
เนี่ยตอนนี้เริ่มได้ที่
โจ๊กโจ๊กเริ่มมาแล้ว
คือมันจะไม่หนืดเลยนะมันไม่มี
ถึงเวลาแล้วครับถึงเวลาแล้ว
ยัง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 
ขอน้ำให้กูหน่อย
กูคือกูหิวอะ
น้ำนั่นแหละ
มึงเป็นคนทำเสียของเอง
โคตรควยเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้ครับ ตอนนี้เราได้กลิ่น
นี่
ข้าวสาลี
ถ่ายเร็ว
ขอ
โยกหิว
โยกหิวมาก
เออ
เดี๋ยวให้ให้ให้มาเห็นฟอง
กินมาม่าโยกอยากกิน
เอายก
เดี๋ยวยกเฮ้ยทำไม
น้ำ
ปานปานถ่ายถ่ายข้างหลังมึงหน่อยดิแต่ทางอร่อยมากเลย
เพิ่มความแย่ขึ้นไปสองเท่า
เฮ้ยมีกลิ่นหมอสกัดไอ้เหี้ย
มันจะดูดีมากเลยเขาไอ้เหี้ยขึ้นมา
เอาละครับ นี่คือคุณหยกนะครับ เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านอาหาร การต้มมาม่า
นี่นี่
เฮ้ยหอม
หนึ่งสอง
ร้อนร้อนร้อน
ร้อน
ร้อนร้อนร้อน
มันร้อนมันร้อนมันร้อน
เฮ้ยเขามันน่ากินนะอร่อยดี
น่ากิน
เออแดกสิเมื่อกี้วนไปวนมาทำไมล่ะ
มันร้อนมันร้อน
มันน่ากินมากเลย
เราเสียงต่อ
ใช้เวลาทำใจนานมาก
เด็กเร็วยก
จ้องดิอย่าจ้องกล้องไหนทำไม
เนอะเอ้ย
หน้าหน้าฟินมากครับตอนนี้หน้าฟินแรง
ขอสามคำครับขอสามค
แดกไปได้ไงเนี่ย
มึง
โยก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 ตรงนี้เลยดิ
สามคำอืมอืมนะฮะ
โยกโยกโยก
นี่ไม่ก่อนนี่ไม่ก่อน
โอ้โหเหี้ย
แม่งหนืดมากไอ้เหี้ย
เห็นแล้วแดกไม่ลง
แดกให้หมด
ำขอสามคำขอสามค
เอาเข้มข้นดี
ไอ้ไหนโยกโยกโยกไหมโยก
เอาละครับถึงเวลา
มันกินได้
ถึงเวลาครับ
ำน้องเนก่อนน้องเนก่อน
น้องเนครับ
ไอ้เหี้ยกิน
น้องเนครับ
โจ๊กหมูสับอ่ะกินเหมือนมันใส่คอฟฟี่เมทใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้ของพี่เมย์
อ่ะเอาเชฟนั่นก่อนเชฟนั่นก่อน
แจ็คซอย
ดูจากลักษณะเส้นนะครับ เป็นการต้มที่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับทำให้เกิดความเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มนี่ไม่ใช่มาจากโจ๊กเหรอ
เรากำลังจะทำเป็นการ์ตูนอาหารนะฮะ
เออ
ดูหน้ามึงมันกินได้ใครละไมใครละไมวะ
ขอสามคำได้ไหมคะ
เหี้ยเอ้ยไม่สองพอเหี้ยเอ้ย
มันคายทำไมมันกินได้โอ้ย
เก่งไง
ใส่เม็ดอะไรไว้วะ
พี่หยกติดใจ
หยกมึงดูหน้าคุณ
กินได้เอ้ยมึงใส่
ไหนนั่นมาดิมาดิ
นี่กูขำจนมาม่า
โอ้ย
โจ๊กเลย
น้องเนน้องเนแล้วเออ
วิธีเพเตอร์
มามาเดี๋ยว
น้องเนครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญ
นะ
โอ้ย
ได้
คายที่ชาติหมาเลยอ่ะ
ว่านั่นทำไม
เห็นไหมมันกินได้มันกินได้
ดูได้
แม่เหี้ยมันกินได้มีมีปูอัดด้วยมีข้าวข้าว
กินให้หมดนะนานนานเป็นคนทำเสียของ
กินมันก็ไม่แรงนะ
ไม่แรงแดกให้หมด
แดกสิสัตว์แดกสิ
กูลองกันแหละ
มีข้าวด้วยนะ
แรกคือโจ๊ก
ข้าวมันก็ใส่ได้เว้ย
รวมคุณประโยชน์ของอาหารยาม
ไม่ปั๊บคือที่มึงกินอะคือที่นั่นคายออกจากปากนะเว้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมึงมึงคายจริงเลยก็มึงแกะทำไม
รสชาติมันจังไรจนคุณแดกไม่ลง
ไม่ไหวละ
เห็นไหม
ครับเราก็
อันนี้กินได้
โดนข้าว
ขอบอกว่ามาม่ากระทะร้อนภาคสองนี้ยอดเยี่ยมมากครับ
มีข้าวเลยครับ
โอ้โห
รับรองว่าถ้าคุณเอาไปทำกินที่บ้าน รับรองว่าคุณจะได้รสชาติที่แปลกใหม่ครับเอารับรองว่าอร่อย
แล้วคุณก็เหลือทิ้งครับ
มีข้าวด้วย
ตอนนี้แม่
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่ง
ลาก่อนครับ
บ๊ายบาย
แต่อ้วกจริงจังไง